สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพรานหมีครับผม วันนี้ก็พามาดักหนูครับพี่น้อง ใส่กับครับ มีกับมา20หลังครับผม หมายก็เป็นหมายนาปังนะครับผมกำลังหวาน ป่ายาตังพันนาครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดักกันเลยครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับผมหมายมาก็ ก่อนก็ปันๆนะครับผมเล็กหน่อย2คนครับผม นี่ครับ ดักแล้วครับ1อันเหยื่อก็เป็นกับเล็กกับขี้ไต่นะครับผม ไปครับ นี่ครับอีกคันอีกหลังนึงครับอยู่ในนี้ครับ นะครับเดี๋ยวไปดักต่อครับพี่น้อง เราค่อยมาดูกันว่ากลางคืนจะมีติดไหมครับผม แต่มีรอยอยู่นะครับผม นี่ครับรอยหนูลงเขาครับ นี่ครับ ไปครับผมไปดักกันเลยครับพี่น้อง ใส่กันเลย ทางก็งามๆเลยครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับผมรอยหนู เดี๋ยวมาใส่กันเลยครับ เอาก้อนฝากกล้องหน่อย ถ่ายให้หน่อยที่จะ
ถ่ายอยู่ไหมตอนนี้
ถ่ายอยู่ โอเคครับผมเดี๋ยวมาใส่กันเลยครับพี่น้อง
ค่ะ
ถอยหลังไป มาใส่กันเลย เหยื่อติดได้ กับเล็กกับเล็ก อันตรายอันตราย บีบมือแตกนะครับผม ใส่กันเลย เดี๋ยวเย็นๆมาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวใหญ่ไหมครับพี่น้อง จะติดไม้ อันนี้ รักก่อน ไปครับผมหลังต่อไปครับพี่น้อง
รู้ไม่ถึงเรื่องนี้
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่กลับก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันค่ำๆครับไปครับ
นะ
<laughs> มีตัวใจครับพี่น้องโอ้ย ก็มีพวกครับ วันนั้นใส่ ทิปหลังไม่ลดสีหลังครับ โอ้ยางกระจอก ครับผม ใกล้ค่ำแล้วพี่น้องดูรอยครับแหมรอยเหยียบรอยลงเขาครับ นี่ครับ เต็มเลยครับ ยังดักไม่เสร็จเลยครับพี่น้อง ไปครับมาชมวิธีดักต่อครับ จะมืดแล้วครับยังดักไม่เสร็จเลย เดี๋ยวดักต่อครับน้องเหลืออีกประมาณ5-6 หลังครับกับมีอยู่20 อันนะครับ เหยื่อก็มี20 อันพอดีเลย เพิ่มความหอมจักหน่อยน้ำหอม มัดก่อนมัดไว้อยู่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักใหญ่ๆค่อยมาลุ้นกันครับว่าจะติดไม่ติด หาหไม้ก่อน ไปครับผมหลังต่อไปครับ
ก็ตีมาช่าง
เดี๋ยวรอแถวนี้แหละครับพี่น้อง รอยหนูเต็มโคนต้นกล้วยเลย
โอ้โห กินลง
ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะครับ วิถี หากินตาม โคกตามนาครับผม นี่ครับเดี๋ยวมาดักกันเลย นี่ครับผมพี่น้องรอยทางมัน
โอ้โห
รอยทางครับ เข้าไปเต็มป่าเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ ดักกันเลย ดมก่อน หอมไหมเสียง หอม แต่ไม่รู้หนูจะเข้าไหม กีใต้ครับพี่น้องกับเล็ก กับน้ำหอม <laughs> มีตัวไก่ครับพี่น้องโอ้ย ก็มีเงินพอครับ วันนั้นใส่ 10หลังไม่ลด4หลังครับ โอ้ยางกระจอก รอยทางหนูวิ่งเขา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกสักพักใหญ่ๆ ไปครับผมหลังต่อไป ครับผมพี่น้อง ก็ใส่เซฟเป็นที่เรียบร้อยครับ20หลังมืดพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวขากลับลองเดินดูครับว่าจะมีติดจากหลังไหมครับเราไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวสักประมาณทุ่มสองทุ่มค่อยออกมายามกันครับผม ไปครับ ครับผมพี่น้องก็ สวัสดียามเช้าๆสายๆครับผม ก็มากู้เก้าครับพี่น้อง มาแต่ไปธุระครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ ไปครับผมเดี๋ยวไปกู้กันเลย ครับผมพี่น้องก็กู้มาได้แล้วครับ4-5 อัน ลืมกดถ่ายครับ โอ้ ไปครับผม ดูหลังนี่ต่อครับ พี่น้องกลับหายครับ เห็นแต่เชือก เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะอยู่ไม่อยู่ครับตอนแรกกลับผมอยู่ตรงนี้ครับ นี่เชือกไปนู่นครับ อยู่ไหมครับแหวกดูเลย เชือกจะอยู่ เพื่อจะหมานครับ เมื่อกี้ร้อยลั่นไป2หลังครับแต่ไม่อยู่ สงสัยน่าจะโดนเฉียวหนูหน่อยครับ อันนี้อยู่นะครับพี่น้องครับตัวหนู ตัวใหญ่นะครับพอประมาณนะครับผม ครับเดินมาดูเลยใหญ่ไปเลย ถ้ากลับอย่างเงี้ยไม่มีพลาดครับพี่น้อง ไหนแล้วครับหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ครับผม ไปครับคู่ตัวครับ ดักกับดักอย่างที่ทีครับพี่น้อง นี่หลังนึงพี่น้องตรงนี้ โอ้ยอันนี้รุดครับ แหมพี่น้องรอยดินนัวครับ รอยดินฝุ่นลุ่มเลยครับ โอ้ยหลุด สงสัยตัวไม่ใหญ่ นี่ครับตอนแรกผมวางกับไว้ข้างบนนู่น นี่ครับรอยกระโดดเปิงปลายาหมุนเลยครับ โอ้ได้แต่ขนครับนี่ น่าจะตัวงามครับพี่น้อง โอเคครับผมไปครับไปต่อครับ เดี๋ยวยังไงผมเก็บกราฟก่อนแล้วผมมาสรุปให้ดูครับว่าได้ตัว ไปครับผม ครับผมพี่น้องก็กู้เสร็จแล้วครับกับ โอ้20หลังครับลอยรถไปประมาณ10หลังนะพี่น้อง เม็ดติดอยู่ประมาณ7ตัวครับได้แต่ขน สงสัยเป็นกับผมใส่กับเม็ดติดป่า <laughs> แต่ก็พอได้ปิ้งอยู่ครับผม2ตัวครับผม ครับมาชมผลงานกันเลยครับพี่ผมนี่ครับผลงาน2ตัวน้อยๆพอได้ปิ้งครับ ไปครับผมกลับบ้านกันครับพี่น้อง ยังไงผมก็ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจได้เลยครับเด้อคลิปบางทีอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ มือใหม่กำลังหัดทำครับผม ไปครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ